สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับเกมซีรี่ย์ผีเดินซ้ายนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นไตรภาคปฐมบทไปแล้วนะครับ 3 ตอน คราวนี้เราก็จะมาต่อกันที่ภาคถัดมานะครับ A Closed Future เป็นเรื่องเกี่ยวกับจริงๆอาจจะแปลได้หลายอย่าง Closed Future อาจจะหมายถึงอนาคตอันใกล้ก็ได้ แต่ถ้า Closed ก็คือแปลว่าถูกปิดไปแล้ว อนาคตที่ถูกปิดตายไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่มันจะสื่อความหมายว่าอะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูแล้วครับ กับซีรี่ย์ผีเดินซ้าย ในบทนี้ครับ control ก็เหมือนเดิมครับ เดินซ้ายอย่างเดียว ดูซิว่าเรื่องราวสยองขวัญครั้งนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไร ที่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เด็กสาวในชุดนักเรียน กำลังเดินกลับบ้าน จะคุ้นๆนะ เฮ้ยวันนี้ฉันก็ทำพลาดอีกแล้วอะ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถแก้ไขมันได้นะ นี่เป็น School Route นะครับ ก็คือเป็นเส้นทางเดินไปโรงเรียนนะครับ เธอทำพลาดอะไรไปนะ และเธออยากจะกลับไปแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ในระหว่างที่เดินไปอยู่นั้นนะครับ ก็ เดินสวนกับ นักเรียนชาย ที่มีท่าทางแปลกๆ ก้มหน้าก้มตา ทำหน้าถมึงทึงด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ เราเดินต่อไป ก็เป็นเส้นทางที่มีคนสัญจรเนาะ ทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยาน แล้วก็ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ สังเกต background ดีๆด้วย เผื่อจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล พอเดินผ่านช่วงตึกออกมาเราเจอกับแม่น้ำครับ แล้วก็สะพาน เป็นภาพที่เงียบดีเหมือนกันฮะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรเนี่ย รถไฟ แล่นผ่านพอดีครับ ในตอนเย็น แสงอาทิตย์สีทอง ราวสะพานที่ อาบสีส้มหน่อยๆ บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ แต่ว่ากันว่าช่วงโพลเพลนี่ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ทำไมรถไฟถึงแล่นไป2ขบวนวะ มันแล่นต่อกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ เราก็จุดๆๆนะครับ เหมือนคิดอะไรในใจอยู่ตลอด เฮ้ย จะโดดสะพานเหรอ นานี้ วันนี้ทำพลาดนะครับ รีดู หมายถึงว่าให้ทำใหม่อีกครั้งเหรอฮะ พอกดปุ๊บ เราก็เลยโดดน้ำครับ อีกครั้งหนึ่ง หมายถึงยังไงวะ พอทำพลาดก็มาโดดน้ำตาย ขนลุกขึ้นมาเลย ยังไงวะเนี่ย ตายซ้ำๆอะเหรอ วันนี้ฉันก็ทำพลาดอีกแล้วอะ ฉันนี่มันคือความล้มเหลวจริงๆ อีกแค่ครั้งเดียว อีกแค่ครั้งเดียว ฉันจะขอแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับว่านี่กำลังจะเดินทางไปเพื่อโดดสะพานอีกรอบหนึ่งนะครับ สวนกับเด็กผู้ชายคนเดิม แต่มันจะแก้ไขเรื่องอะไรอ่ะ แปลว่า closed future แปลว่าอนาคตที่ถูกปิดตายไปแล้วนะครับ แล้วตรงกระจกนี่มีอะไรบางอย่างมองผ่านออกมาด้วยฮะ เป็นเงาเหมือนเด็กผู้หญิง เงาตัวเธอเองหรือเปล่า หายไปแล้วครับ อนาคตที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วหรือเปล่าครับ Closed future เดินมาที่สะพานแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ในเวลาเดิมครับ รถไฟก็จะผ่านเหมือนเดิม ซึ่งในรถไฟนี่ก็จะมีเงาคนเต็มขบวนเลยนะ และถ้าเป็นไปตามนั้นต้องมีรถไฟอีกขบวนตามมาด้วยครับ แต่ว่าวันที่2สังเกตดู ไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านนะ มีแต่จักรยานหรือเปล่า อีกแล้วครับ จุดๆๆ ก้าวขึ้นไปบนสะพานอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องกดรีดูอีกรอบนะครับ เพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างในชีวิต มีปมอะไรกันแน่ รีดูครับ นี่มันรีซีโร่หรือเปล่า อีกครั้งหนึ่ง one more time วันนี้จะพลาดอีกหรือเปล่า ยังไงสิ วันนี้ไม่พูดอะไรเหรอ วันนี้เธอไม่พูดอะไรครับ พยาเงาข้างหลัง วันนี้ ก็เป็นอีกวันที่ล้มเหลว ป้ายโรงเรียนนะครับสกูเรา พลิกคว่ำไปแล้วนะครับ กลับหัวกลับหางเรียบร้อย อีกแค่ครั้งเดียวฉันจะต้องแก้ไขมันให้ได้ หนูพูดอย่างนี้มา3 ครั้งแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้ว แล้วต้องเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เป็นจักรยาน What นั่นมันอะไรอ่ะ ต้นไม้นี่มีด้วยเหรอวะ ไม่คุ้นเลยวะ โอเคครบ3อย่างที่เราเจอ แต่ถ้าว่าด้านขวานั่น เหมือนเป็นเงาเราเองนะครับ ไม่รู้ตัวว่าตายหรือเปล่าแล้วก็ฆ่าตัวตายซ้ำๆอย่างเงี้ยคือมันมีความเชื่อเรื่อง มีเด็กเกาะสะพานอยู่ด้วยครับเพิ่งเห็นข้างล่างเห็นป่ะ ข้างล่างครับตรงราวสะพานข้างล่างครับ เหมือนไม่ไปสู่สุคติครับ เวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆ รถไฟขบวนที่1อีกแค่ครั้งเดียวฉันจะลองอีกแค่ครั้งเดียว just one more time ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า รถไฟขบวนที่2อีกแล้วครับ ขึ้นมายืนบนสะพานอีกแล้ว แล้วก็ตัดสินใจนะครับ รีดูอีกรอบ เอาใหม่ อีกครั้ง นี่เป็นครั้งที่4นะครับ ไม่ว่าอีกกี่ครั้งที่ฉันพยายามฉันก็ล้มเหลวอยู่ดี เงาไม่เดินตามแล้วอ่ะ ฉันควรจะยอมแพ้ I should give up ครับ ฉันทำเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ป้ายโรงเรียนหลุดลงมาถึงนี่แล้วนะ นี่อะไรวะ เหมือนมีบางอย่างเกาะนั่นไง ลองอีกครั้งสิ วิญญาณผีเมื่อกี้นี้มากระซิบบอกครับให้ลองอีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าตัวคือไม่อยากลองแล้วนะครับ แล้วก็มีเงาตรงประตูครับ คือต่อให้ลองกี่ครั้งเราก็ทำพลาดเหมือนเดิมครับ เด็กผู้ชายคนนี้ ต้นไม้ที่ดูเน่าขึ้น เงาก็หยุดอีกแล้วครับเงาไม่เดินตามครับ จ้องเหมือนเดิมเลย เด็กน้อยปั่นจักรยานที่เก่าเวลาเดิมรอบนี้เป็นเงาขึ้นมา4เงาเลยครับ โอ้ไม่ใช่4แล้วมีทุกที่เลยครับหลังกำแพงแตกนั่นก็มี หลังต้นไม้ จะทำกี่ครั้งก็เหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นแล้ววิญญาณก็ยังตามมาบอกให้ทำอีกครับ หยุดแค่นี้ดีกว่า Let's stop ฉันไม่อยากจะผิดพลาดล้มเหลวอีกแล้ว แล้วจะหยุดยังไงหยุดโดยการไม่ฆ่าตัวตายใช่ไหม วันนี้เราไม่โดดครับ หรือเปล่า แต่ว่า บางที อีกแค่ครั้งเดียวอาจจะสำเร็จก็ได้นะ เอ้า ขออีกแค่ครั้งเดียว แม่งกระโดดอีกจนได้ ขออีกแค่ครั้งเดียวฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ ไม่หนักแน่นเลย เอ้า Zero time left ครับ หมดโอกาสแล้วครับ ศูนย์ อ้าว ไม่มีแล้วเหรอไม่มีโอกาสให้แล้วเหรอ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับเพราะว่าเขาเขียนว่าไม่มีโอกาสเหลือแล้วนะครับ ดูเงาดิ อย่างที่รู้ๆอ่ะวันนี้ฉันก็พลาดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยดูถนนหนทาง ทำยังไงดีฉันควรจะทำยังไงดี ทุกที่มีเงาน้อง มันไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ฉันพยายาม เนี่ยคนขับรถหัวขาด ฉันควรจะลองทำอีกสักครั้งหนึ่ง อ๋อไอ้นี่คือเด็กผู้ชายที่มีเด็กขี่ภาคแรกว่ะ โอ้โหตรงนี้ว่ะ ฉันมักจะทำพลาดเหมือนเดิมตลอดเลย ต้นไม้มีหน้าคนร้องไห้เต็มไปหมดครับฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ชิต เฮ้ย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  ทำไมมันสั่นกึกกึกโอ้ย ต้องเดินต่อเท่านั้นด้วยครับ โอ้เงาเต็มไปหมดเลย มีการดึงเอาแบบตัวละครจากภาคแรกแล้วก็ภาคอื่นๆมาโผล่ที่นี่ด้วยนะครับ รถไฟ อุ้ยเหี้ย เป็นภาพของตัวเองกระโดดลงน้ำไปครับ แต่ว่าขออีกครั้งสุดท้ายแล้วกัน one last time ขอแค่ครั้งสุดท้ายเท่านั้น ทำอะไรทำไมเป็นคนดื้ออย่างเงี้ย ไม่รู้จักยอมจริงๆว่ะ ยังจะโดดอีกเหรอมึงดูข้างล่างกันดี แต่ว่า หรือว่าฉันควรจะยอมแพ้ดีนะ ฉันทำพลาดซ้ำๆเดิมๆตลอด ฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถซ่อมแซมเรื่องนี้หรือแก้ไขเรื่องนี้ได้แล้ว ดูรองเท้าข้างๆนะสิ มีผีมายืนซ้อนแล้วบอกว่าคราวนี้ทุกอย่างต้องโอเคนะ ยอมแพ้ไม่ได้ ห้ามยอมแพ้ ฉันจะลองอีกสักครั้ง เสียงผีมากรอกหูอีกแล้วครับ จริงด้วย ฉันจะลองอีกกี่ครั้งก็ได้ตามที่ฉันต้องการ แค่ครั้งเดียว อีกแค่ครั้งเดียวฉันจะลองแก้ไขมัน บังคับให้กดนะครับ โดดลงไปแล้วครับ อะไรกันน่ะ ทำไมเวลาถึงไม่ย้อนกลับอ่ะ ทำไมฉันไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว ไม่รีซีโร่แล้วว่ะ แน่นอนแกไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ โอ้ยมีคนอยู่บนสะพานเต็มเลยครับ อะไรนะ นั่นก็คือเงาตัวเองนั่นแหละเพราะว่าแกทำพลาดอยู่ตลอดยังไงล่ะ ทำพลาดจนสูญเสียโอกาสไป ฮะอะไร หมายความว่ายังไงอะใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่มีใครจะมาช่วยแกทั้งนั้น มันจะจบตรงนี้ตอนที่มึงตาย ไม่มีการแก้ไขแล้วครับ ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้ครับ อนาคตนี้จบลงตรงนี้แหละครับ Tsugunohi A Closed Future ให้เสียงภาษาไทยโดย Nutpinto จบไปแล้วนะครับสำหรับอีกภาคหนึ่งของ ซีรีส์ผีเดินซ้ายนะครับ ก็หลอนๆกับเรื่องราวของเด็กสาวที่ต้องการจะแก้ไขอดีต เธอได้ใช้โอกาสทั้งหมด ในการย้อนเวลานะครับด้วยการฆ่าตัวตายหลายๆครั้ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอกาสนั้นก็หมดลงครับ ไม่มีใคร ที่จะย้อนอดีตกลับไปแก้ไขอะไรได้ เสมอนะฮะ มีแต่ต้อง move on เท่านั้นว่ะ จบลงไปแล้วครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นภาคต่อไปให้ดู นี่ครับ โดดน้ำลงไปรัวๆ แต่ว่าวันนี้นัทปิ่นโตต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สามารถสมัคร member เป็นสมาชิกของช่องนัทปิ่นโตได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ไม่พลาดของรางวัลทุกๆสิ้นเดือนด้วยครับ วันนี้นัทปิ่นโตขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ